31 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดแบรนด์สมุนไพรเวชสำอางแบรนด์แรกของเมืองไทย เมื่อสโรรักษ์แบรนด์อันดับหนึ่งด้านเวชสำอางของเมืองไทย เดินทางมาครบ 31 ปี สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และพลิกโฉมธุรกิจความงามให้กับประเทศไทย
โซลักโชคดีที่มีตรงนี้มีความจริง และก็ความจริงนั้นทำให้เราโดดเด่นและยั่งยืนมาอยู่ตรงนี้ครับ สมัยนั้นนะฮะยังมีผลิตภัณฑ์ตัวเมื่อสัก 30 กว่าปีก่อนผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องสำอางเมืองไทยมันมีน้อยมากนะครับ แล้วก็สมุนไพรเนี่ยนะฮะที่มาทำเป็นเครื่องสำอาง ในแนวทางของ วิทยาการสมัยใหม่มันยังไม่มี ถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาการต่อเนื่องนะครับ มันน่าที่จะทำอะไรได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ เราก็มาลองดูสกัดเป็นน้ำเสร็จแล้วก็ไปทดลองใช้พอเป็นน้ำเข้ามาเสร็จการซึมการซับเข้ามาเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับ ตรงนี้แหละฮะมีการคิดแล้วก็เอา มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสมกับพวกครีมพวกอะไรนะฮะในสูตรตั้งต้นถึงตอนนั้นนะฮะพอตั้งต้นเข้ามานะเป็นสมุนไพรเจ้าแรกๆนะครับ ถึงมีคำว่าเวชสมางเกิดขึ้นมาฮะ มันเป็นเรื่องจริงนะครับรู้จริงเห็นจริงเข้าใจจริงผลลัพธ์มันจะออกมาจริงๆเพราะมันปกปิดไม่ได้เพราะเราขายหน้าการขายหน้าถ้าขายให้ถูกวิธีขายอย่างดีนะฮะเราก็มีคุณภาพจริงๆก็จะทำให้ของเขานะครับธุรกิจที่มันเติบโตแล้วก็ เห็นผลได้ชัดเจนสร้างความเชื่อมั่นนะครับเราบอกว่าดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ มันตรงไปตามสิ่งที่เราบอก
ปี 2563 ทั่วโลกต้องรับมือกับมหันตภัยร้ายไวรัสโควิด -19 ที่เข้ามาพลิกโฉมเศรษฐกิจทั่วโลกให้ทรุดตัวอย่างรวดเร็ว เหล่าธุรกิจยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กต่างทยอยล้มลง อย่างที่โลกไม่เคยเป็นมาก่อน แม้กระทั่งธุรกิจความงามก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
คนอื่นเขาเจอภาวะนะครับสภาวะตกต่ำแต่ของเราจะเจอสภาวะของการสวนกระแส สภาวะเศรษฐกิจทำให้สถานที่หรือองค์กรต่างๆนะครับมีการนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปิดตัวลงนะฮะลดระดับลงก็ทำให้หลายๆคนนะฮะต้องการที่จะสร้างความมั่นใจในความมั่นคงให้อาชีพตัวเอง บุคคลเหล่านั้นหันกลับมานะครับร่วมธุรกิจกับสะโรรักษ์โดยการที่มาเปิดศูนย์ตั้งศูนย์ ซึ่งเรื่องของพวกนี้นะฮะเรื่องของศูนย์เนี่ยเรามีธุรกิจเรามีความชำนาญนะครับเชี่ยวชาญมา30กว่าปีรองรับเขาอยู่สิ่งที่ทดแทนก็คือภาวะของการคืนทุนนะฮะคืนทุนได้รับที่รวดเร็วนะครับ มีธุรกิจผมคิดว่าไม่กี่ชนิดนะฮะในภาวะนี้นะครับที่ ลงทุนแล้วนะฮะ จะรับการผลคืนทุนภายในเวลา6เดือนถึง1ปี
เพราะเรายืนหนึ่งเรื่องสิวฝ้ากระ ด้วยคำยืนยันจริงจากลูกค้าที่มีอย่างล้นหลามณวันนี้ที่ศูนย์ความงามสะโรรักษ์กว่า 88 สาขาทั่วประเทศ เรากำลังทำหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหน้าและสมุนไพรอย่างมุ่งมั่น พร้อมยืนหยัดเต็มที่กับการบริการอย่างใกล้ชิดด้วยหัวใจ เพื่อดูแลสุขภาพผิวให้คนไทยทุกเพศทุกวัยเหมือนเป็นคนในครอบครัว สโรรักษ์เราพร้อมพัฒนาเดินต่ออย่างไม่หยุดยั้งสโรรักษ์เราปรับตัวให้ทันโลกธุรกิจทุกยุคทุกสมัยสโรรักษ์เราพัฒนาองค์ความรู้เพื่อสุขภาพผิวที่ดีที่สุดกว่าใครสโรรักษ์เราสร้างคนที่พร้อมดูแลลูกค้าอย่างใส่ใจในทุกสถานการณ์ เพื่อให้วันนี้ได้มากกว่าสุขภาพของผิวสวยภายใต้ความยั่งยืนของครอบครัวสโรรักษ์
แต่ก่อนหนูไม่มีความมั่นใจเลยเดี๋ยวนี้หนูมีความมั่นใจที่จะถอดแมสที่จะคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราเดินเข้ามาเราจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นคลินิกที่ทันสมัยดีอะค่ะ คือคลินิกสะอาดสะอ้าน
ตื่นเช้ามาก็คือไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้หน้าใสมากค่ะ
ถึงวันนี้มาเราก็คิดว่านะมันอยู่ในระดับของความเข้มแข็งและมั่นคงมากขึ้นนะครับ อยู่ในระดับเพราะว่าระยะเวลาที่ผ่านมาขนาดนี้นะครับหลายอย่างอย่างที่เราเห็นนะครับ เรามี โรงงานเป็นของเราเองนะครับแล้วก็มีการพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องสำหรับการในอนาคตที่เราจะไปนะเราจริงๆแล้วเป้าหมายเราก็คงคิดไว้นะครับว่า อยากครอบคลุมนะฮะของดีถ้ามันมีอยู่เฉพาะในกลุ่มเราก็อยากให้ผู้ที่อยู่นอกกลุ่มหรือนะฮะไปครอบคลุมได้ในหลายๆที่ถ้าพูดถึงก็ เราอยากจะเป็นเราเคยตั้งไว้นะเป็น King of Herb ราชาแห่งสมุนไพรผู้ยิ่งใหญ่แห่ง ขุนเขาเมืองไทยอะไรทำนองนี้นะครับ
ปี 2565 สโรรักษ์เติบโต เข้มแข็ง มั่นคง เราพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ทศวรรษใหม่ของการเป็น King of Herb